พี่น้องครับเอาตอนนี้ให้กินน้ำซะก่อนนะครับเพิ่มเข้าเนี่ยแล้วมาซื้อเนี่ยเวลายิ้มอย่างงามเออเออเวลาว่าเวลายิ้มงาม
ใจมาคอย พวกคอยขออวยพ
ครับโดยท่าน
รให้พ่อแม่
ชูเพิ่มความสูงนะครับ
พี่น้องทั้งที่คอยอยู่ดี
แล้วก็ เชิงชุมครับเพราะว่าคนผู้ไทยในบ้านผู้งีบนั้นในสมัยแต่ก่อนสมัยตะกี้นั้นเป็นคนที่ได้รับการดูแลพระองค์ชาติเชิงชุมนะครับ นี่แหละคือเป็นความงามเป็นภูมิปัญญาของคนผู้ไทยของอำเภอศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
โอ้ เททานเอ้ยต้นชีวิตก็เจอตายความ ข้างเอ้ยโครงการหลวงแห่งนี้
เปิดขอความกรุณาอย่าได้เดินขึ้นไปบนท้องถิ่นนะคะของอำเภอกุฉินารายณ์ก็คือตำบล
แก่นราชอาณาจักรไทย ท่านลีพิรนนะครับมีเล
แดงเผ่าผู้ไทยอยู่อำเภอกะวงปี เต้นาเพิ่นจัดงานอยู่พรุ่งนี้ ตั้งว่าลำโอเวอร์ที่แคน
มาแต่เมืองวีมามาฮู้ผู้ไทยเผ่าเดียวกัน
Like you to be proud with us to be Phutai. Please enjoy the show.
ค่ะ
และนี่คือหนึ่งในตำนานเหล่านั้น
ยังเหลืออีกอ่างคือพระธาตุยานางลาว
แก่พี่น้องภูไทยในวันนี้ ขออนุญาตนำเรียนว่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นชนเผ่าภูไทย
นับธรรมผู้ไทย ชุดทรยับซับเพิงเมืองผู้ไทย การแสดงบุญเลาะตุวิถีผู้ไทยโบราณ
ดีอกดีเจอนะครับที่มีโอกาสนะครับได้มาเป็นประธานในวันนี้นะครับท่านพลตรีทวินถามผมว่ารำวงเป็นรำวงภูไทยผมก็จะได้รู้ว่าภูไทยเต้นรำวงยังไง
องค์ประกอบของภาพถ่ายในการบันทึกภาพครับ อาคันตุกะที่มาร่วมแสดงความมาพร้อมกับ ท่านวงพระจันทร์สุวรรณรังสีรองกงสุล ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะนี่คือกำลัง
ตาครับ ขอเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับบันทึกภาพด้านหน้าเวทีพร้อมกันครับ